เราต้องไปฝึกเพิ่มอีก
เฮ้ยพี่แสง พี่แสงพี่แสงเป็นไรอ่ะพี่แสงฮะฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระจกบาดเท้าหนึ่งสองสาม เอ้ยเจ็บไหม
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เป็นไงคะบ้านใกล้เสร็จแล้วสวยไหม
บ้านสวยนะ แต่ ดูพื้นสิ เดินยากเดินเย็น
โอ้ ก็เนี่ยยังไม่เสร็จไงคะแต่ว่าแพนด้าชอบมากเลยนะดูสิ ชอบไหม อืมโอ้โหยังอย่างนี้ด้วย
แพนด้าและแพนด้า
เฮ้ย นั่นมัน pop it นี่
พี่ว่าพี่หาตั้งนานเนี่ย
โอ้ยสงสัยเราลืมไว้บ้านใหม่
ตั้งแต่แกล้งน้องกุ๊กแล้วกุ๊กกุ๊กก็ขี้โกงพี่นะ
อ๋อไปเล่นไหนกันเอ้า รอด้วย โอ้ย โอ้ย
อะเป็นไรอ่ะ เตะขวดน้ำเนี่ยนะร้องไห้
อ้าว ก็เนี่ยมันเป็นที่ไว้กระจกอะค่ะกุ๊กกุ๊กอะวิ่งตามพี่แสงแล้วก็ไม่ทันระวังอะ
แล้วทำไมไม่วิ่งอ้อมทางที่มันกว้างๆล่ะ วิ่งตามพี่
โอ๊ย โอ๊ย
เลือดออกไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่ออกดีแล้วเนี่ยพี่แค่เตะขวดอะ
นี่ไงดีมีฝาป้องกัน
นั่นนี่ก็เอาฝาไว้
ไปลุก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 ไปเล่น pop it ดีกว่า เอาสี่เหลี่ยมสองอัน แล้วก็อันนี้อีกสองอัน
สี่เหลี่ยมกับแปดเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ จะเริ่มอันไหนก่อนก็ได้ใครเสร็จก่อนก็ชนะ ก็จะได้อะไรเป็นรางวัลดีอะรอบนี้
ได้แพนด้าไปนอนกอดหนึ่งคืน
โอ้ ถ้าแพนด้ามาเตียงก็จะเล็กลงไปดิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแพนด้านอนกอดอุ่น เอาละเริ่มเลย เอานะอ่ะพี่ตะกล้องนะ
สาม สอง หนึ่ง
อืมเสร็จแล้วนะ ในเมื่อน้องกุ๊กกุ๊กเคยโกงเรา เราต้องเอาคืน เสร็จแล้ว ฮ่า ตีอันครบหยุดเลย อือหือทำไมมันเสร็จแบบ ไม่ถึงอันเลยนะเนี่ย เฮ้ย กากจริงๆเลยกากจริงๆเลย
นี่แหละคนขี้โกงเล่นยังไงก็ไม่มีวันชนะหรอก
เชอะ นี่เราต้องฝึก
ฝึกตอนนี้มันไม่ทันแล้วจ้า
แต่ที่นี่อากาศร้อนมากเลยพี่แสงเราไปฝึกที่บ้านดีกว่า
นั่นน่ะสิ ว่างั้นเอาไปเพิ่มเลยดีกว่า อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตามมาเร็วๆ
อืม นี่เราต้องฝึกเล่นให้มันเก่งๆ
เร็วๆสิกุ๊กกุ๊ก
ค่ะ
เราต้องไปฝึกเพิ่มอีก
เฮ้ยพี่แสง พี่แสงพี่แสงเป็นไรอ่ะพี่แสงฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระจกบาดเท้า เฮ้ยเฮ้ยเลือดเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีเฮ้ยทำไม เลือดพี่จะหมดตัวแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยกระจก คมมากอะ
ทำไมเอากระจกมาหันไว้แบบนี้
เฮ้ยก็ตรงเนี้ยมันเป็นสถานที่ก่อสร้างไงคะเขายังก่อสร้างไม่เสร็จ
มีฝั่งนู้นยังมีขวดน้ำครอบไว้เลยฝั่งนี้ทำไมไม่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี เขา
ปฐมพยาบาลก่อนปฐมพยาบาลห้ามเลือดเออ
ปฐมพยาบาล ใช่เขาบอกว่าถ้าบาดแผลลึกแบบเนี้ยมีเลือดอ่ะเราต้องกดห้ามไว้พี่แสงกดไว้ก่อนนะคะกดไว้กดไว้เดี๋ยวกูก็มานะไปเอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลแป๊บนึง
มันจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย
แป๊บนึงค่ะ
เร็วๆ โอ้ยเลือด โอ้ยเจ็บอ่ะ
มาแล้ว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 
น้อง เร็วๆสิ
เข้าทางไหนดีวะเข้าทางนี้เฮ้ยทางนี้ทางนี้เฮ้ยพออีกไปก่อน
ทางไหน ทางไหนทางนี้
กุ๊กกุ๊กอ่ะเคยไปอ่านมาค่ะวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นของผู้ที่โดนบาดแผลลึกแบบเนี้ยต้องเอาทิชชู่ซับ
ทำไงอ่ะ
ซับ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 กดแรงๆนะหนึ่งสองสาม
เจ็บเจ็บ
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
กดแล้ว
เอาความอิดบังเออเฮ้ยกดไว้กดไว้กดไว้ห้านาทีค่ะกดไว้ห้านาทีให้เลือดอ่ะหยุด
ห้านาทีเลยเหรอ
ใช่
เราต้องยกเท้าขึ้นที่สูงไหมอะ
ยกค่ะ สูงอีกสูงอีกสูงสูง
A few moments later.
ครบยังอะ
เป็นไงคะไหนขอดูแผลหน่อย อุ้ย อุ้ยถ้าเลือดซึมแบบเนี้ยแสดงว่าเลือดใกล้หยุดแล้ว
เราเราต้องทำไงต่อ
ต่อไป เราก็ ใส่ยา
ยามียาอะไรบ้างอะทำไมกล่องทำแผลแบบ
เอานี่ไง นี่ยาแผลสดโปรวิดิน อดทนนะคะ
อ้าว
เอ้ย
ไม่พี่แรงเลย
มันเข้าลึกมากเลยอะ
มันต้องเหยียบไหมเนี่ย
เอ้ยเราทำแผลพยาบาลเบื้องต้นก่อนเอานะหนึ่งสองสาม
ใจเลย
เอ้ยเจ็บไหม
ขนาดยายังเหมือนเลือดเลย
ต่อไป ต่อไปใช้อะไรวะเนี่ยใช้ใช้ผ้าพันอ๋อผ้าพัน
ใช้ผ้าพันเลย
ผ้าพันผ้าพันผ้านี้โอเค พันไว้ พันพันพัน
โอ้ พาพี่ไปหาหมอเลย
ได้ค่ะโอเค
พี่ต้องเย็บไหมแล้ว
แล้ว
พรุ่งนี้แม่จะด่าไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ด่าแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอา
กลับบ้าน
pop it บังไว้เดี๋ยวมีคนมาโดนต่อโอเค ไป ไปพี่แสงไปโรงพยาบาล ไปไปนะ ไป
A few minutes later.
โอ้ยพี่แสงค่อยๆนะคะ
ค่อยเดิน โอ้
โอ้ย เย็บต้องไปสิบเข็ม
โอ้ยอย่าพูดถึงเข็มอีกเลยหมอมือหนักมากเลย
เฮ้ย กูกูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ระวังอ่ะ เฮ้ยทีหลังอ่ะไม่เอาแล้วนะคะที่จะไปโรงพยาบาลแบบเนี้ย
อืมว่าแต่สระว่ายน้ำเราใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ใช่
น่าเล่นมากเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยพี่ขอดูหน่อย
ไป
เป็นเป็นอะไร ดีใจเหรอสระว่ายน้ำจะเสร็จแล้ว
ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะกลับกลับไปส่งกูที่โรงพยาบาลค่ะไม่ต้องเข้าบ้านแล้ว
ลืมลืมอะไรไว้โทรศัพท์อีกแล้วเหรอ
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองเหยียบใส่เนี่ย พี่แสงเหยียบใส่กระจกกุ๊กกุ๊กก็เหยียบใส่กระเบื้องไปส่งโรงพยาบาลด้วยค่ะ
แล้วแล้วใครจะขับรถล่ะทีนี้